Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มจะมาทำกับข้าวแบบพื้นบ้านนะคะ ไม่ใช่พื้นบ้านนะคะทำกับข้าวบนบ้านนี่แหละนะคะ วันนี้จะมาทำหมกปลาดุกพร้อมไข่นะคะ มีไข่ด้วยพอดีสั่งรถกับข้าวเอาเข้ามาให้เนาะไม่ทำเยอะค่ะทำเยอะไม่อร่อยทำปลาดุกแค่สี่ขีดไม่ถึงครึ่งโลนะคะ มีไข่ปลาดุกสามสองชิ้นนะคะ แล้วก็เนื้อปลาดุกสี่ชิ้นค่ะ แล้วก็จะใส่ผักเยอะๆค่ะ มาดูผักว่าป้าส้มใส่ผักอะไรบ้างนะ มีเห็ดขอนขาวนะคะ อันนี้ก็คือพริก ขมิ้น ตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้บ้านป้าส้มเองนะคะ มะเขือก็ป้าส้มปลูกเองค่ะ นะคะ มีบวบหอมนี่ซื้อรถกับข้าวนะคะ ต้นหอมเอ้ยดอกหอมนี่ก็รถกับข้าวค่ะ ผักชี ผักชีลาวก็ซื้อรถกับข้าวค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการทำกับทำหมกปลาดุกด้วยกันนะคะ หมกแบบอีสานนะคะ น้ำพริกแกง ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ กระเทียมหอมแดงขมิ้น พริกขี้หนูสวนแล้วก็ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยตำเสร็จแล้วค่ะ เครื่องปรุงในการทำหมกหม้อนะคะ ไม่มีอะไรมาก ใช้เครื่องปรุงแค่สามอย่างค่ะ น้ำปลาร้า แล้วก็ผงนัวนะคะ จะทำสูตรของแม่ แล้วก็ พริกแกงที่ป้าส้มตำไว้เนาะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำหมกหม้อกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ อันนี้ป้าส้มทำความสะอาดปลาดุกกับไข่เขาหั่นชิ้นพอคำแล้วนะคะ พริกแกงค่ะ พริกแกงที่ตำไว้นะคะ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะนะคะ เราจะปรุงทุกอย่างก่อนแล้วตั้งไฟ พอเราตั้งไฟเสร็จแล้วเราจะไม่คนนะคะเพื่อนๆ ขออภัยอาจจะยึกยักยึกยักนะคะ วันนี้ป้าส้มใช้ผงนัวค่ะ พอละ เยอะเกิน ป้าตักออกมาให้นะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปทีเดียวเลยค่ะ เราจะคนมะเขือหั่นไว้แล้วนะคะ หั่นแล้วก็ล้างน้ำเกลือหลายๆรอบแล้วค่ะ เห็ดค่ะว้ายน้ำ มีน้ำด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร น้ำก็สะอาดอยู่ ทำมือเดียว ตอนนี้ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่พริกแกง ใส่นี่ลงไป แล้วป้าส้มก็คลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกทุกอย่างใส่น้ำล้างครกอะไรลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟปิดฝา มาดูกันค่ะ โอ้ หมกหม้อ ปลาดุกนะคะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำแห้งพอดีหอมเต็มบ้านไปหมดเลย พอดีอยู่กรุงเทพขี้เกียจหาตองมาหมกนะคะ ขี้เกียจก่อไฟก็หมกหม้อไปเลยค่ะ หอมมากๆ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูป้าส้มจัดจานนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมกปลาดุกนะคะ หมกปลาดุกไข่ ใส่เห็ด ใส่ผักรวมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันนะคะ หมกปลานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ